เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะ จังหวัดจันทบุรีจัดพิธีมอบหนังสืออนุญาตให้ใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐเป็นการชั่วคราว ตามนโยบายแก้ไขปัญหาความยากจนค่ะ วันนี้ที่ห้องประชุม1ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีได้มีการจัดพิธีมอบหนังสืออนุญาตให้ใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐเป็นการชั่วคราว ตามนโยบายแก้ไขปัญหาความยากจน โดยมีนายดนัยเจียมวิเศษสุขเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดจันทบุรีกล่าวรายงานต่อนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีประธานกล่าวเปิดพิธีและมอบหนังสือเนื่องด้วยการแก้ไขปัญหาความยากจนด้านที่ดินเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศ รัฐบาลได้มีนโยบายให้ความสำคัญ โดยมุ่งเน้นขจัดความยากจนให้แก่ราษฎรผู้ยากไร้ ไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง หรือมีที่ดินไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพ ให้ได้มีที่ทำกินและที่อยู่อาศัย ซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้กรมที่ดินดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ บริหารจัดการที่ดินของรัฐ และเพื่อเป็นการขจัดความยากจนอย่างเป็นรูปธรรม และเป็นการสนองนโยบายของรัฐบาล จังหวัดจันทบุรีจึงได้จัดทำโครงการบริหารจัดการการใช้ประโยชน์ในที่ดินสาธารณประโยชน์ที่มีการบุกรุกขจัดความยากจนและพัฒนาชนบท ปีงบประมาณ 2556 วันนี้จังหวัดจันทบุรีจึงจัดพิธีมอบหนังสืออนุญาตให้ใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐเป็นการชั่วคราว ตามนโยบายแก้ไขปัญหาความยากจนในที่สาธารณประโยชน์แปลงทุ่งพงเหนือบางส่วนของหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงเลขที่ 0715 ตำบลวัดใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี โดยมอบให้กับราษฎรผู้ได้รับอนุญาตซอยเทศบาลพัฒนา ซอยเทศบาลพัฒนา 2 ชุมชนย่อยที่ 10 ตำบลวัดใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี จำนวน 147 รายค่ะ